ว้พระแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์เท่านั้นที่จะคุ้มครองบารมีเราได้ เรามาจากบ้านเรายังไม่ได้ทำความดีวันนี้ แต่เรามาถึงที่ทำดีแล้วเรามาขอพร เรามาไหว้พระนั่นแหละสิ่งที่ดี สิ่งที่เป็นมงคล เราอยู่บ้านเรายัง
พูดถึงว่า
วันนี้เราทำดีหรือยัง เราทำร้ายยัง เราก็ยัง
เข้าทางไหนเนี่ย
ตัว
ตอนนี้ค่ะ
จุดแรกเราขึ้นมาถึงแล้วก็มาขอพรกันได้ ก็ขอเชิญเจริญพรได้นะจ๊ะ ไม่ว่าจะเป็นโยมพ่อ โยมแม่ โยมอา โยมป้า โยมน้า โยมลุงก็ดี โยมน้องๆก็ดี ก็ขอเชิญเจริญพรได้ วันนี้เป็นวันดี เป็นวัน
น้ำหมุนด้วยนะ สวยดีนะ
ญาติโยมที่เดินทางขึ้นมาแล้ว ขอเชิญเจริญพรได้
นี่เนาะ ดอกไม้ไหว้หน่อย